อีกหนึ่งเรื่องที่มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือพวกคดียิบย่อยที่มันแตกออกมาจากกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังคุณแตงโมนิดานะในส่วนของคดีหลักเนี่ยตำรวจได้สรุปสำนวนคดีแล้วก็แจ้งข้อหาเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องไปแล้วแต่ที่มันมีประเด็นออกมาก็คือคดีย่อยที่มีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาหลังจากนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีฟ้องร้องระหว่างคุณพนิดาศิรยุทธโยธินก็คือคุณแม่ของคุณแตงโมกับคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ที่มีการเรียกค่าเสียหายกันถึง50 ล้านบาทเมื่อวานนี้เป็นวันที่ศาลนัดไต่สวนนะครับแต่ปรากฏว่าคุณแซนพร้อมทนายเนี่ยกลับเดินทางไปที่ศาลแล้วถอนฟ้องคุณแม่แตงโมฮะบอกว่าอยากจะให้เรื่องมันจบครับ ไปดูความเคลื่อนไหวที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้นัดไต่สวนมูลฟ้องในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งทางฝั่งโจทก์ก็คือคุณแซนนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เป็นโจทยื่นฟ้องฝั่งจำเลยมีนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมกับทีมที่ปรึกษากฎหมายอีก2คนนะ เนื่องจากว่าที่ฟ้องตรงนี้มาดูข้อหาก่อนเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่2มีนาคมปีนี้แหละณตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมพอจะจำได้คุณแม่กับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย2คนเนี่ยเอาเอกสารมาแจกจ่ายให้กับผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรี ในเอกสารเนี่ยระบุใจความประมาณว่าคุณแซนเนี่ยไปข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงกับหลักฐานจึงมาขออำนาจศาลให้ถอนประกันตัวคุณแซน เหตุการณ์วันนั้นทำให้1เดือนต่อมา ขออภัย1สัปดาห์ต่อมา9มีนาคม คุณแซนมอบอำนาจให้ทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์มายื่นคำฟ้องตรงกับศาลจังหวัดนนทบุรี ฟ้องทางคุณแม่แล้วก็ทีมที่ปรึกษาที่มาแจกเอกสารระบุเธอ กล่าวหาเธอเนี่ยนะ ศาลก็เลยนัดไต่สวนมูลฟ้องเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่มานัดไต่สวนมูลฟ้องกันมีความเคลื่อนไหวที่ผิดคาดก็คือตัวคุณแซนขอถอนฟ้องตัวคุณแม่ โดยคุณแซนบอกว่าใช้เวลาไตร่ตรองไม่นานเนื่องจากว่ามาคิดดูแล้วเนี่ยเรื่องราวยุ่งเหยิงที่มันเกิดขึ้นไม่น่าใช่ฝีมือของคุณแม่ที่จะทำด้วยตัวเองได้ก็เลยถอนฟ้องเฉพาะตัวคุณแม่ไป ลองฟังเสียงดูครับ
เพราะคุณแม่ไม่น่าจะคิดได้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ในหลาย ๆ อย่างที่ว่า รื้อประวัติแฟนรื้อแบบหลายอย่างอะค่ะที่ว่า อืมไม่น่าจะใช่คุณแม่ที่เป็นคนต้นคิดอะ ใช
อืม่
คุณแซนใช้เวลาไต่ตรองคุณแม่
ก็ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเลยค่ะ
ตัดสินใจเลย
ค่ะพอดีวันนั้นไปขึ้นศาลกับ
คุณหมอคดีคุณหมอ
คุณหมอท่านหนึ่ง แล้ว ฉันก็ไปเผลอหลับใน
ความที่เหนื่อยความที่เครียด
เหนื่อยฉันก็เลยแบบไม่อยากไปละศาลอ่ะ
ก็
ใช
อ๋อ
เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
่ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
คือบอกว่าคิดว่าคุณแม่ไม่น่าจะสามารถคิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคิดที่จะไม่เองได้เพราะฉะนั้น
เรื่องเรือเรื่อง การเสียชีวิตของคุณแตงโมอันนี้ยังอยู่
ถอนฟ้องไปเฉพาะคุณแม่นะแต่จำเลยอีก2คนก็คือที่ปรึกษากฎหมาย2คนของคุณแม่เนี่ยที่ร่วมแจกเอกสารในวันนั้นทนายความของคุณแซนบอกว่าคุณแซนบอกให้ดำเนินคดี2คนนั้นต่อไปครับ
เราคิดว่าในวันนั้นคุณแม่จะมีการให้การอะไรที่แบบ
เพราะฉะนั้นหลังจากศาลนัดไต่สวนคำฟ้องเมื่อวานนี้แล้วก็จะต้องมาดูว่าคดีนี้สามารถเอาผิดพ่วงอาญาได้ด้วยไหมซึ่งก็จะนำมาพิจารณารวมกับการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายตามความเหมาะสมต่อไปครับ
พาดพิงเรา มีโอกาสอยากจะบอกอะไรทางคุณแม่